สวัสดีค่ะ วิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอสำหรับค่ายบริการวิชาการ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราช สิ่งที่เราจะนำเสนอในวันนี้คือข้อสอบ O-NET ค่ะ ข้อสอบ O-NET ชุดนี้คือข้อสอบของปีการศึกษา 2561 วิชาภาษาไทยมีข้อสอบปรนัยทั้งหมด 32 ข้อ และข้อสอบอัตนัยอีก 2 ข้อค่ะ ถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ 19 ประโยค พ่อคือบุคคลที่เป็นแบบอย่างของฉัน มีคำกริยาและคำบุพบทอย่างละกี่คำ 1. มีคำกริยา 1 คำและคำบุพบท 1 คำ 2. มีคำกริยา 1 คำและคำบุพบท 2 คำ 3. มีคำกริยา 2 คำและคำบุพบท 1 คำ 4. มีคำกริยา 2 คำและคำบุพบท 2 คำ ตอบข้อ 3 มีคำกริยา 2 คำและคำบุพบท 1 คำ ซึ่งคำกริยาคือคำว่าคือและคำว่าเป็น ส่วนคำบุพบทคือคำว่าของค่ะ